ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีทุกท่านเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วกะ แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องน้ำแน่เด้อจ้าเด้อ ถ้ารักถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ กดแล้วแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอให้ ถูกหวยซุมื้อเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ได้นำแนวทางมาลงให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อบางมื้อก็เช้าแน่สายแน่ เนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อสั่งเข้ามาได้แล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ของมาฮอดเนาะจ้าเนาะ อ่า เดี๋ยวสำหรับท่านใดที่สั่งไว้แอดมินก็ จะทยอยจัดส่งให้เนาะจ้าเนาะ ทยอยจัดส่งให้ให้ครบทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่ ก็ก็จะมีสบู่ครีม อาหารเสริม ครีมกันแดดเนาะจ้ะเนาะทักไลน์ ไอ ดี เข้ามาโทรมาเนาะจ้ะเนาะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เนาะจ้ะเนาะทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เนาะจ้ะเนาะ สั่งครีมสบู่กะจะเป็นเบอร์นี่เนาะจ้ะเนาะ ทักไลน์ ไอ ดี เข้ามาหรือว่าจะโทรมา เด้อจ้าเด้อ สำหรับแนวทางเลขฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ซื้อกระดาษมาแล้วเด้อจ้ะเด้อมัน มันใส่สมุดเล่มนี่ตัวเลขมันหลายเนาะจ้ะเนาะมัน มันบ่สะอาดมันบ่เรียบร้อย มื้อนี้ ไปซื้อกระดาษมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางมื้อวานนี้เจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เจาะบ่เข้า มา มาเลขเด่นเนาะจ้ะเนาะเด่นห้ามาอยู่เด่นห้า มาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเจาะบ่เข้า อ่าเลขออกศูนย์ห้าเนาะจ้ะเนาะเลขออก มื้อวานนี้ก็ เข้ารอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษชุดเด่นห้าศูนย์ตกกลับเนาะจ้ะเนาะเลขออกศูนย์ห้า เข้ารอบเดียวเด้อจ้ะเด้อมื้อวานนี้ก็เข้า ชุดที่บ่เจาะเนาะจ้ะเนาะชุดที่บ่เจาะมื้อนี้มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อจ้ะเด้อ แนวทางเลขตารางนี่เนาะจ้ะเนาะเลขตารางของแอดมินหนูน้อยนี่ ร่วมสามรอบในตารางเดียวกันได้จ้ะเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ ชุดเน้นของแอดมินบางมือกับเข่าบางมือกับบ่เข่าเนาะจ้ะเนาะตัวเลขในตารางบางมือกะเข่าบางมือกะหลุดคือกันเนาะมีเข่ามีหลุดคือกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่จะนำไปเล่น กับหวยอื่นนั่น กะก็แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะก็แล้วแต่กะ ไปหยิบจับไปเป็นแนวทางได้คือกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมินหนูน้อยเน้นให้คือ สามรอบเนาะจ้ะเนาะพิเศษปกติและ วี ไอ พี ช่วงแรกนะมันบ่แม่นสามรอบเด้อจ้ะเด้อจริงๆมันจะสี่รอบเนาะจ้ะเนาะมันจะมีรอบเฉพาะกิจนำเนาะจ้ะเนาะ หยิบจับไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเน้นๆน่ะก็คือสามรอบนี่เนาะจ้ะเนาะสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะเนาะ ให้พิจารณาดีๆก่อนสินำตัวเลข ไปลงทุนเด้อจ้ะเด้อลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ เลขในตารางนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า เจ็ดนะคะ เด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะเลขของแอดมิน ตัวใดที่แอดมินเขียนก่อนนั่นคือเด่นที่สุด นะจ๊ะเนาะคือเด่นที่สุด ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ อัดคลิปตอนสายจะเสียงดังแน่เด้อจ้ะเด้อเสียงเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ ต่อไปจับวินชุดกันเด้อจ้าเด้อ ก็จะมี สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด นะคะ ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด นะคะ ต่อไปเป็น ชุดเน้นเนาะจ้ะ ชุดเน้นกะจะมีหกชุดคือเก่าเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ